สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CarCrafted วันนี้เรามีของโหดมานำเสนอกับกระบะสายพันธุ์ดุที่พร้อมจะพาทุกคนลุยไปทุกที่ นี่คือ SteelBeast สองพันยี่สิบห้า รถกระบะที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนที่ต้องการความแข็งแกร่ง ความเร็วและเทคโนโลยีแบบจัดเต็ม เริ่มจากดีไซน์ภายนอก SteelBeast มาในลุคที่บึกบึนแข็งแกร่งทุกองศากระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำด้านพร้อมไฟหน้าเลดล้ำสมัยเส้นสายตัวถังชัดเจนและทรงพลัง ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ที่ดุดันแบบไม่ต้องพยายาม เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วที่พร้อมพาไปลุยได้ทุกสภาพถนน ด้านขุมพลัง SteelBeast สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ วี หก Turbo คู่ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยสามสิบ แรงม้า แรงบิด หกร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ส่งผ่านกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดที่ทั้งลื่นไหลและตอบสนองไวไม่ว่าคุณจะเร่งแซงบนถนนใหญ่หรือลากจูงขึ้นเขาก็ไม่มีอาการหน่วงให้เห็น ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อพร้อมโหมดการขับขี่ หก แบบตั้งแต่โหมดปกติโหมดสปอร์ตหิมะโคลนหินและลากจูงตอบโจทย์การใช้งานทุกรูปแบบและยังสามารถลากน้ำหนักได้ถึง สี่ ตันเหมาะมากสำหรับสายลุยที่ต้องขนของหนัก หรือเดินทางพร้อมอุปกรณ์แคมปิ้งครบชุด ภายในห้องโดยสาร SteelBeast ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันระบบหน้าจอคู่ทั้งจอดิจิทัล สิบสองจุดสาม นิ้ว และจออินโฟเทนเมนต์กลาง สิบห้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเสียงจากลำโพงคุณภาพสูง สิบสอง ตัวให้ประสบการณ์ขับขี่ที่ทั้งหรูและสะดวกสบาย ระบบความปลอดภัยจัดเต็มไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน กล้องมองภาพรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้การขับกระบะคันใหญ่ในเมืองกลายเป็นเรื่องง่ายๆ SteelBeast สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือก สี่ รุ่นย่อยเริ่มต้นจากรุ่นมาตรฐานไปจนถึงรุ่นท็อปที่ใส่ออปชั่นครบทุกจุด ราคาประมาณเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสี่เก้า ล้านบาท และรุ่นสูงสุดอยู่ราว หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาทสำหรับใครที่มองหากระบะที่ครบเครื่องทั้งพลัง ความทนและความหรู SteelBeast สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง CarCrafted ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ